สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง SINZIA อีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าวันนี้เรามา react GOT seven เพลง last last piece ใช่ไหมชิ้นส่วนสุดท้าย โอเค ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริง <laughs> โอเคไป มันเป็นยังไง
เราเนี่ย
อุ้ยชอบ เฮ้ย location เดียวกับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหจินยอง โอ้ my god จินยองปุถภาพ จินยองปุถภาพ โอ้แบมแบม เฮ้ยดีเฮียมีเปียตรงท้ายทอยด้วย เฮ้ยดี เฮ้ย สามี เอ่อห้องข้างๆด่ากูแล้วตอนเนี้ย โอ้ย งามันปิ่มจริง
บอกแล้วว่าจะน้ำตาไหล
เออ เออ ไอ้เหี้ยจะร้องไห้จริงด้วย โคตรดีอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบมโอ้ยดีไอ้เหี้ย production เลิศมาก อือหือ โอ้ ทุกคนจะร้องไห้จริงๆอันเนี่ยน้ำตาคลอแล้วอ่ะ โอ้ยมักเน่มักเน่ลาย โคตรดีอ่ะ transition โคตรดี คือไม่รู้จะพูดคำไหนแต่ดีเว้ย โอ้โห โอ้ยจินยอง cut scene ด้วยจินยองคือดีอ่ะ อ้าพี่มาร์ค อืมดี ดีดี โอ้ยจินยอง อุ้ยท่าเต้นดีมาก โอ้จินยอง ไม่ไหวแล้ว อืม โหดีไว้เนี่ย โอ้ย ดีจนปวดหัวจริงๆ ถอนหายใจเลยอะถอนหายใจแรงงาม โอ้โหยองแจไอ้เหี้ยยองแจ
เป็น center เลยนะ
ยองแจแบบคือบั้มนี้ยองแจสุดมากงามแบบไม่ไหวแล้วอะ โอ้ยเซตนี้โคตรชอบ โอ้ตาย โอ้ดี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 มีเบรกแดนไอ้เหี้ยชอบ โอ้แบมแบม อือหืออือหือเสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง โอ้โหแจ็คสัน เย็ดแค่ เฮ้ย โคตรดีอ่ะพูดไม่ออก <laughs> พูดได้แค่คำว่าโคตรดีโคตรดีดังคลิปอะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ว้าวฉันไม่เคยเห็นเขาจะเป็นทำ เอ็ม วี แบบนี้ แบบเพลงมันหลานแล้วก็แบบมีเบรกแดนซ์แล้วก็แบบจังหวะปลุกเร้าใจแต่ว่าเห็นว่าเนื้อเนื้อเพลงมันเกี่ยวกับประมาณว่าแบบว่าคุณคือชิ้นส่วนสุดท้ายในชีวิตของผมนะทางชีวิตของผมอะก็มีแค่คุณคือแบบโอ้แต่งมาให้อีนกอีกแล้ว อีนกก็คือไปไหนไม่รอดเลยอะแต่จะร้องไห้จริงตอนช่วงแรกคือแบบมันเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยมันแบบโคตรปลื้มปิ่มอะแบบว่าแบบ GOT seven มันควรอลังแบบนี้ได้ตั้งนานแล้วอะไม่ใช่แค่แบบอยู่กับ ซี จี อะแต่คืออันเนี้ย การตัดต่อ transition การ cut scene แบบ ซี จี แสงสีแล้วก็ production ฉากอะแม่งโคตรดีอะ งามพูดความรู้สึกสิดูครั้งแรก
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลค่ะทุกคน ตอนแรกไม่คิดว่าจะขนาดนี้อะแต่คือดูไปจะร้องไห้จริง
บอกแล้วจะร้องไห้
มันแบบ คือเข้าใจกับคนที่เป็นแบบ เป็นอากาเซ่มาตลอดปะคืออย่างเราแม่งตามมาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เว้ยแล้วมันเห็นมาทุกอย่างไงแล้วช่วงสองสามปีมาเนี้ยคือเรารู้สึกได้เลยว่า GOT seven มัน drop ลง เอ็ม วี มันไม่ได้มีความน่าตื่นตาตื่นใจเหมือนตอน Flight Log ใช่ไหมที่เป็นเครื่องบินอะ ที่มีสาม part สามเพลงอะไฟกับอะไรสักอย่างอันนั้นคือแบบสุดยอดแต่คือหลังๆมาสองสามปีนี้คือแบบมันมันแผ่วลงจริงๆเออแต่ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะแต่เราเองก็คอยสนับสนุนมาตลอดไง แล้วบั้มเนี้ยบอกตรงๆ <laughs> ไม่ได้คาดหวังเลยไม่ได้คาดหวังไม่ใช่ว่าไม่ได้คาดหวังแต่คือไม่กล้าคาดหวังมากกว่า Not by the Moon เพลงมันก็ดีนะแต่ว่ามันยังไม่ว้าวในความรู้สึกเราเท่าไหร่แต่เนี้ยบอกเลยว่าโคตรของโคตรของโคตรดีบอกเลยแต่แต่คือดีจริงคืออะไรก็ตามที่ GOT seven เป็นคน confirm อ่ะมันดีแต่ถ้าเต้นแบบดีมากอ่ะ แต่ใดๆคือยองแจเด้อยองแจอ่ะโคตรแบบ center อ่ะเป็น center เพลงนี้อ่ะ มันดี มันดีมากๆดีมากจริงๆมันช่วย heal ความรู้สึกของอากาเซ่แบบเราอ่ะเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยในที่สุดเขาก็ ได้ทำเพลงที่มันแบบ ดึงความสามารถของพวกเขาออกมาสักทีอะโดยเฉพาะยองแจอะดูออกเลยว่าบั้มบั้มเนี้ยยองแจแม่งแบบพยายามมากเลยนะ ตั้งแต่ลดน้ำหนักแล้วอะคือผอมลงเยอะมากจริงๆอะจินยองอะ เขาร้อง <laughs> ตั้งแต่เป็นพระเอกอะไม่ไหวเด้อแหกอกเดินมาเมื่อกี้จะตายเอาเด้อ <laughs> แล้วแบมแบมอะตอนลุกผมผมแดงแล้วก็ชุดแดงอะตอนที่ close up เข้าไปใกล้แล้วก็มีเปียตรงท้ายอะ แบบดีอีกแล้วน้องปดูมูลก็ชอบชุดแบมแบมมาจริงๆคือแบบเป็นคนที่สไตล์แบบเป็นตัวของตัวเองมากอะโคตรชอบ คือตกมาปีเนี้ยทุกคนแม่งหล่อมากอะดูเป็นผู้ใหญ่มากอะจนเราแบบก็เพิ่งมารู้ตัวว่าแบบเออเขาหล่อกันขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบ GOT7 นะคะ ชอบเพลง Last Piece นะคะ ช่วยไปด้วยกันไปปั่นวิวเนาะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน React เอ็ม วี K-pop หรือว่า เอ็ม วี เพลงหน้าแล้วกันนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย